ก็ติดไปที่นะครับกูก็ได้เป็นนักการเมืองแล้วนี่นะครับนะครับมันนะครับมันต้องเอาเจ้าใหญ่นายโตมันจะเอาใจจำเลยทำไมมันนะครับมันก็ได้เงินอ่ะส่วนนี้นะครับไปหาเสียงต่อ นะครับ นะครับไม่ต้องทำอะไรมากแล้วนะครับสัญญากันแล้ว นะเขียนสัญญากันแล้วนะครับนะ เอาตังค์ นะครับเขียนเอาตังค์นะครับแต่เท่าไหร่นะครับไอ้กี่ล้านนะครับตกลงกันมือเอามาได้มาได้เนี่ยเห็นไหม ก็เติมน้ำมันรถไปหาเสียงได้นะครับไปกินข้าวนะครับ ไม่รู้ว่ามันร่วมมือกับไอ้หมูตอนหรือเปล่าไม่รู้นะครับเห็นไหมล่ะ นั่นแหละ นะครับนะครับพี่พันแนงนะครับแฟนมาแล้วครับนะ ครับจริงๆนะครับจริงๆนะครับไอ้คนพวกนี้นะครับถามง่ายๆคือไว้ใจไม่ได้ นะครับไว้ใจไม่ได้แต่พูดถึงว่าทนายของเขาเขาก็นะครับเขา คำว่าสู้กับ ถ้าบอกว่า เด็กหลงทางอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปสืบหาข้อมูลอะไร นะครับไม่ต้องไปถามพยาน นะครับไปถามพยานทำไมเอาพยานทำไมเด็กมันหลงทางนะครับเด็กหลงทางเองนะครับไปหาพยานทำไมไม่ต้องการจริงๆแล้วเขาไม่ต้องการก็ได้เด็กนะครับหลงทางนะครับเพราะพยานที่มีที่อยู่กันทุกวันเนี่ยก็พยานแต่ละคนก็ไม่เห็นเด็กหลงทางนะครับ เห็นไหมเขาต้องการพยานทำไม นะครับมันจะแพ้เขาก็ได้เงินจะชนะเขาก็ได้เงินเขาไม่ได้ติดคุกด้วยนี่เขาไม่โดนประหารด้วยนี่นะครับเขาจะเดือดร้อนทำไม นะครับ นะครับลุงมงคลถึงบอกแล้วไงเมื่อก่อนนะครับถ้านะครับ FC ยังจำได้นะครับลุงมงคลบอกแล้วนะครับ ทนายมีคนเดียวที่จะสู้หลังชนฝานะครับช่วยนะจำเลยได้นั่นก็มีนะครับทนายตั้มเท่านั้น นะครับหลังจากทนายคนอื่นเข้ามาแล้วนะครับลุงมงคลก็บอกแล้วว่ากลัวมันจะเป็นเกมของเขา นะครับกลัวมันจะเป็นเกมของเขานะครับมาสู้แล้วผลสุดท้ายก็ยอมนะครับเห็นไหมไปกระซิบจำเลยบอกว่ายอมรับสารภาพเถอะ นะครับหลักฐานก็มีหมดแล้วนะครับยอมเถอะจะเอายังไงถ้าไปถึงตรงนู้นนะคุณจะไปเปลี่ยนทนายก็ไม่ทันแล้วนะครับ เห็นไหมถ้าไปถึงตรงนั้นน่ะมันยังไงมันก็ถึงที่สิ้นสุดนะเขาเรียกว่าบาปนะครับเวรกรรม นะครับนะ เวรกรรมนะครับเวรกรรมจริงๆนะครับเวรกรรมครั้งนี้นะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับจำเลยก็นะครับติดกับดักของตัวเอง นะครับติดกับดักของตัวเองนะครับเห็นไหมล่ะเพราะความโลภนะครับเห็นไหมเพราะความโลภตอนนั้นนะครับไอ้นะครับไอ้เจ้าปูนะครับไอ้เจ้าป่วย นะครับมันมาข่มขู่นะครับ ทีมงานของทนายตั้มนะครับว่าโอนเงินไปหลายล้านนะครับเดี๋ยวจะแฉนะมันบอกนะนะขนาดยังไม่แฉนะ เดี๋ยวว่าจะแฉนะท้ายที่สุดพอแฉนะครับพอมันพูดแบบนั้นจำเลยก็ตาลุกเป็นไฟนะครับ อยากได้เงินไงนะครับไม่น่าจะโอนให้เขานะครับน่าจะโอนให้ผมนะครับ FC น่าจะโอนผ่านผมนะครับเห็นไหมล่ะนี่มันนะก็คุยกับนะครับอีนางลาเต้นะครับอีนางลาเต้เขาประกาศไง นะครับประกาศใหม่5 ล้านนะครับนะบอกไปเลยว่า5 ล้านนะครับทนายคนใหม่ที่เราจะจ้างใน5 ล้าน
5 ล้านนะคะถ้าครบ5 ล้านเนี่ยนะ FC นะคะก็จะนะครับเอานะคะดากดำก็จะเอามาเปิดบัญชีมาเปิดให้เห็นกันทุกคนเลย5 ล้านนะ รีบๆนะคะเราจะไม่บอกว่าเปิดรับบริจาคอีกแล้วมันผิดกฎหมาย เราจะบอกว่า อะไรดีนะนะครับอ๋อสมทบทุนนะคะช่วยจำเลย
นี่เป็นไงล่ะครับโดนไปแล้วนะครับ5 ล้านนะครับ นะครับสรุปเงินที่ได้นะมันก็เอาไปช่วยคดีของมันไงนะครับไอ้จำเลยก็ไม่ได้เห็นไหมล่ะนะครับทุกวันนี้เธอเอ่ยถึงมาดามไหมล่ะไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงนะครับพอมันรู้หลักละพอมันรู้ฐานพื้นชีวิตนะครับของนะครับอีดักดำจริงๆแล้วเป็นไงนะครับมันก็ถีบหัวส่งดิ นะครับไอ้จำเลยก็ถีบหัวส่งดิ นะครับ นะครับมันก็ไม่สนใจอีดากดำแล้วสนใจทำไมนะครับมึงคนไม่มีฐานะนะครับมึงมาหลอกกูนะครับหาว่ารวยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพวกไอ้วงไอ้วีก็ไปกันหมดนะครับนะแล้วทนายอีกคนนะไปไหนแล้วนะครับนะครับไม่มายุ่งแล้วเหรอนะครับที่รับประกันว่าไอ้ซอเรื่องจริงนะทนายอ่ะ นะครับนะท้ายที่สุดนะครับหนีเข้าป่ากันหมดนะครับ นะครับป่าลาบเลยนะครับ นะครับท้ายที่สุดก็หนีกันป่าลาบนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะครับมันไม่เหลือนะครับ มันไม่เหลือหนีกันป่าลาบหมด นะครับท้ายที่สุดแล้วจำเลยมันก็ชิ่งนะครับทุกวันนี้อีดากดำก็ต้องเอานะครับก็ต้องมาขายของ